สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Binary Domain นะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นเรามาดูตู้บุญเติมก่อนแป๊บหนึ่งนะ ดูส่วนอัปเกรดนะ ยังโอ้อัพไม่เต็มนะ เอา rate of fire เพิ่มแล้วกัน เพิ่ม rate of fire ไป ก็ เพิ่มระยะ โอเค เหลือ 5,000 แค่นี้พอแล้ว ลุ้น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  ขี่งกเลย โอเค ไปไปไปเดี๋ยวเรา พอตรงนี้มีโล่ด้วยนะ มีโล่ด้วย เดี๋ยวเราสับสวิตช์นะครับ
Another greeting party. So let's say hello.
ระเบิดไป ปุ้ม
Freaking asshole. Ha ha! Suck that, bitches!
ระเบิดไป หัวแตกเอ้ย
Man, they just keep coming and coming. Guess the bastards never heard the word overkill.
เอ้ย เดี๋ยว อุ้ย มึงหุ่นยนต์ส่งหุ่นยนต์มา อดเลย <laughs> อดเครื่องบินเลย โอ้ 3,300 เห็นไหมล่ะ
That was sweet! Reloading!
โอเค เก็บกระสุน โอเค อย่างน้อยก็ได้ ทีละ300ก็ยังดีนะครับ
The let out!
โอเค มีอะไรอีกเปล่าวะ ไม่มีนะ ไป
No, they're human.
ไม่พวกเขาเป็นมนุษย์
And how in the hell can you tell that?
ทำไมนายบอกอย่างเงี้ย
How in the hell can't you?
ทำไม นายบอกงี้อะทำไมบอกไม่ได้อะ
Look at them.
ดูเขาสิ
Just kids.
ยังเด็กอยู่เลย ยังเด็กนะยังเด็กอยู่
Huh. Weapon scavengers. Never seen them start this young.
พวกเก็บ อาวุธนะพวกเก็บเศษอาวุธนั่นเองไม่เคยเห็นว่ายังไม่เคยเห็นนะว่ายังเป็นเด็กเลยนะทำตอนยังเป็นเด็ก
Nice guns. I could get a lot of money for those.
ปืนสวยนะเนี่ย ได้เงิน หลายร้อยเลยนะ
Don't you hand them over?
Kid, it's 2 on 1, and these guns are way bigger than yours.
นี่คือ 2 ต่อ 1และปืนฉันก็ใหญ่กว่าของนายอีก
Huh?
โอ้เด็กถือปืนด้วย
So much for 2 on 1.
ไม่ใช่2 ต่อ 1แล้วแหละ
Yeah. You know, killing kids isn't my idea of fun.
รู้ไหมว่าฆ่าเด็กไม่ใช่ความคิดที่สนุกเลยนะ
Drop them. Now.
撃つの？どうすんの？
いいよ、もう殺しちゃうよ、兄ちゃん。
พวกเด็กเขาคิดจะฆ่านะ
They ain't green. Reckon they want to light us up. I wonder what their parents would be thinking of them now!
Hey! I said drop your weapons!
เฮ้ยฉันบอกว่าให้วางอาวุธหูหนวกแล้วอ้าวเฮ้ยด้านหลังอะไรอะ
Are you deaf?
<coughs> โอ้ย เอ้าหุ่นยนต์จับขาเด็กนะครับ โอ้แย่แล้วกระทืบซ้ำ
Oh, I guess it wasn't quite finished. Happens sometimes with scrapheads.
เกมว่ายังไม่สงบดีนะ
Seen a lot of good soldiers taken out like
ก็เกิดขึ้นได้บาง ครั้งสำหรับไอ้พวกเศษเหล็กนะครับ
that. Now, you were saying about our guns?
อะไรไหนนายพูดว่าปืนของเราเนี่ยใช่ไหม
Nah, I figure we owe you one now. So I've changed my mind.
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว
Well, how about that?
เราเป็นลองงี้ล่ะ บอกให้พวกเด็กวางอาวุธลงนะงานอันตรายสำหรับเด็กนะเนี่ย
Pretty dangerous work for kids.
We do what we have to.
เราทำเพราะ
The Resistance pays good money for these scraphead weapons.
เราต้องทำนะครับ กลุ่มต่อต้านนั้นให้เงินดีนะครับสำหรับ ไอ้อาวุธจาก
Food on the table, you know.
เศษเหล็กนะอาหารที่อยู่บนโต๊ะ
You should find a new line of work for these kids.
นายควรจะหางานที่ดีกว่านี้สำหรับเด็กนะ
Seems like most of them have forgotten how to smile.
ความยากจนนะเนี่ย <laughs>
Like any of us has a choice.
ทำอย่างกับว่าฉันมีทางเลือกงั้นน่ะ
Look around you, Yankee man.
ดูรอบๆสิ
No future!
ไม่มีอนาคต ยังกี้แมนเหรอ
Come on, Dan. Ain't nothing we could do.
ยังกี้แมน แต่ผมชอบแยงรูนะ ไปกันเถอะ เราทำอะไรเขาไม่ได้หรอก ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำได้นะ
Over here!
โอเค ไปกันต่อ
Damn, look at this place. Anyone attacks now, we're gonna look like burger patties.
ดูสถานที่นี่ โดนโจมตี
All part of the thrill, right, brother?
เละเทะหมดเลย อ๋อแดมนะ ครับตอบแดมไป
Telling you, man,
นะ
live around here long enough and we'd all wind up looking like them kids back there.
<coughs>
No hope, no future.
ไม่มีความหวัง ไม่มีอนาคต นะ
How'd it all end up this way, man?
ก็เนี้ย <laughs> ความยากจนนะ ไม่ต้องเก็บพวกเศษเหล็กไปขายนะ
Base? Where's that Rodney?
ฐานไอ้ลอนดี้อยู่
Should be at your 2 o'clock.
ที่ไหน
Look for a flashlight.
น่าจะ ที่ 2 นาฬิกานะ
Over there.
แสงไฟนะ
Man needs new batteries. It's Morse code. I ain't seen that in years.
มันเป็น รหัสมอสนะ ไม่ได้ เห็นมาหลายปีแล้ว
What's next? Smoke signals?
ทำไงต่อนะ สัญญาณควันเหรอ
Whoa! We got company!
โอ้โห มีแขกมาเยือนแล้ว
<laughs> Let's give them a warm welcome.
ไปให้ความอบอุ่นมันหน่อยดีกว่า
They're in the air too? This is bullshit! I got the aerial unit. Gonna blast them out of the sky!
อ้าว หัวหลุด
Reloading.
หัวหลุด
Didn't sign up for this shit.
อ้าว หัวหลุด หัวหลุด
Yeah, I'm fine, bro. This ain't nothing.
มา
Freaking amazing, brother. But quit hogging all the glory.
โอเค เก็บระเบิด แล้วก็ เก็บกระสุน โอเค หมดหรือยังวะ น่าจะหมดแล้วนะ โอ
Oh, shit.
้ยแกแลนเซอร์
Don't this boy ever get tired?
มา <coughs> โอ้ มาไม่หยุดไม่ หย่อนเลย
Shut up and jump!
หุบปากแล้วโดดไป เฮ้ย จรวด โอ้ย
That scraphead is really starting to bug me.
โอ้ยระวังระเบิด โอ้ National Order Restoration สำนักงานใหญ่นะครับ National Security Command Center นะ
本部長、六本木でもレッドアラートです。警備行動中のグランランサーから機能停止信号。
มีรหัสแดง รหัสแดงนะ
堤防に侵入した連中だな。
จะเสียการติดต่อจากแกนแลนเซอร์ในพื้นที่นั้นนะครับ
ええ、そのようです。
グランランサーを倒したのか。えらく重装備で来たな。
มันมีภาพไหม
本部長、お台場での画像です。
ที่โอไดบา sector นะ
ただの密入国じゃないな、こいつは。
โอ้นี่ไม่ใช่ผู้ลี้ภัยหนีกฎหมายนี่
内務大臣につなげ。
มันเป็นการกระทำของศัตรูนะ
Everybody alive? Holler if you're dead.
มีใครรอดไหมเนี่ย
You know, it's funny, but
รู้ไหม ตลกนะ
my briefing said this was to be a covert
รายงานสรุปบอกไว้ว่ามันเป็นภารกิจลับนะ
operation. Come on.
What can I say? I like to make an entrance. So, you must be Charlie.
งั้น นายน่าจะเป็นชาลีนะครับ
It's Commander Charles Gregory to you, face.
ผู้บังคับ บัญชาชาสกิกรีนะ
British Division.
Yeah,
หน่วยอังกฤษนะครับ
XMI6, right? I kinda guessed that.
MI6 นะ
Is it supposed to be me? Yeah. We all are. This is Lieutenant Rachel Townsend.
ส่วนคนนี้ก็ ร้อยโทราเชลทาวเซนนะครับ ร้อยโทเหรอ ร้อยโท มั้ง
Sergeant Dan Marshall,
จ่าแดนมาเชลนะครับ
ex-Special Forces.
Ex Special Force
Sergeant Roy Boateng.
จ่ารอยโบแทงนะครับ
Ditto.
So, I'm to babysit you two then, yeah?
งั้นฉัน เป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับนายสองคนสินะ
Think you can stay out of trouble in future?
คิดถึงไอ้ ปัญหาที่เกิดขึ้นข้างหน้าไหม
What can I say? They started it.
Loud and clear, base.
Sorry to burden you with my clowns.
No disrespect intended, sir, but you Yanks
แสดงว่า แดน
do tend to make a lot of noise.
แล้วก็รอยนี่ยศน้อยกว่า
Know what I mean?
Not all of us, Gregory. Just those two.
ชาลีนะเนี่ย
So, where's everybody else?
แล้วคนอื่นล่ะ
Well, the French are already inside the city.
แต่ทีม ฝรั่งเศสก็ไปรออยู่ที่ในเมืองแล้ว
They said there'd be a Chinese squad, too.
แล้วเห็นมีไอ้ทีมจีนด้วยนี่ ทีม <coughs> โอ้ยสาวสวยขาวหมวยโอ้ย
File photo doesn't do her justice.
แต่ภาพนี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะ
She looks familiar.
เธอดูคุ้
Reminds me of an actress or someone.
นๆนะ ให้ฉัน นึกถึงดาราไม่ก็ใครบางคน
Come on, Bo, you know the only movies you watch are porn.
นะ โอ้ เธอ ดูแต่แกดูแต่หนังโป๊นี่หว่า
Oh, yeah, right, with the... Yeah.
ไปโบ
<laughs> Hey, watch this.
ใช้ย่อยนะ
Excuse me.
มึงหื่นใช้ได้นะ
Hi,
ผมก็หื่นเช่น กัน
I'm Dan, and that is my partner,
นะและนี่คู่หูโบนะครับ
Bo. Ni hao. Ah, the strong and silent type, huh?
คง เป็นพูดน้อยต่อยหนักสินะ
I like that in a woman.
ชอบผู้หญิงแบบนั้นนะเนี่ย
Maybe if you pair learnt some manners, she might not be so silent.
เธออาจจะไม่ได้พูดน้อย ก็ได้
Rough with the smooth, man.
So, this is all China sent, huh?
งั้น
Just
คุณเป็นคนที่ทางการจีนส่งมาสินะ
one woman?
I am First Lieutenant Fei Li of the People's Liberation Army.
ฉันชื่อร้อยโทเฟลีนะ
My two subordinates were killed by security robots on the way here.
สมญานาม ว่าน้องไฝ นะครับ
Aw, shit, listen.
น้องไฝมหา เสน่ห์
We didn't mean no disrespect.
เพราะว่าเราไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ เคารพ นะ
Hard to believe you're the one they called a survivor.
<coughs> ยากที่จะเชื่อนะว่า
Well, appearances can be deceiving.
คุณคนนี้
He ain't that special. Just real lucky.
ที่เขาบอกว่าเป็น survivor นะ
Oh, luck.
อ๋อ ไม่ใช่ เป็น
Well, that's good, because we could all do with a bit of luck.
แค่โชค ดี แค่โชคดีแค่นั้นนะ
Because the Japs consider anyone without official ID as an invading hostile. So, we're all in the crosshairs.
ตอนนี้เราก็ตกเป็นเป้า แล้ว
Speaking of, sir, we'd better get moving.
<coughs> โอ้มันมาใหญ่เลย
Right, Beta 1 to base. Now moving to first contact rendezvous.
พีเตอร์ หนึ่งถึงฐาน โอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อแล้ว
Roger that. Base out. Got some local help in the Shibuya flood zone.
อ๋อเดี๋ยวจะไปที่ชิบูย่าเขต น้ำท่วมนะ
It's this way.
ชิบูย่า
The 21st century started off pretty bad,
ช่วงศตวรรษที่ 21 นะ
and only got worse.
ก็ได้เริ่มต้นได้เลว ร้ายลงนะครับ
Sea levels rose. Climate went to hell.
เกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่นะครับ
Three-quarters of the major cities around the world flooded,
3 ใน 4 ส่วนเมืองของเมืองหลักรอบโลกนะ เกิดน้ำท่วมจนอยู่อาศัยไม่ได้
ruined, uninhabitable. Local and national authorities rebuilt upward,
ท้องถิ่นและก็นานาชาติก็ได้
above the waterline.
สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ
Whole new cities,
ให้อยู่เหนือทางน้ำนะครับ
using the old as foundations
ให้อยู่เหนือน้ำนั่นเอง
and leaving the lower layers, the flood layers, to rot and decay. But a lot of people had already died as the world collapsed.
แต่คนส่วนใหญ่ก็ได้ล้ม ตายลงจากเหตุ
Who was going to build these incredible new structures?
โลก พินาศนะ <coughs> เขาก็ได้สร้างเมืองขึ้นมาใหม่โดย
Robots.
ใช้หุ่นยนต์นั่นเองนะ
I call them scrapheads. But then,
ที่เรียกกันว่าไอเศษเหล็กนะครับ
I've never been a fan. Not that anyone cares what I think.
ไม่มีใครสนหรอก ว่าผมคิดอะไร
Fact is, we needed robot labor like never before.
ความจริงก็ คือเราต้องการหุ่นยนต์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะ
One company rose to dominate the market.
บริษัท Bergen Advanced นะครับ
Bergen Advanced Robotics Technology
Technology
from the USA.
Robotics Technology นะ
Bergen has a 95% share of the global robotics industry.
Bergen นั้นมี ส่วนแบ่งทางการ ตลาด 95% นะ
Of course, they didn't get there without ruffling a few feathers. Most famously,
จากโรงงานผลิตหุ่นยนต์ทั่วโลกนะครับ
the Amada Corporation in Japan sued Bergen for stealing its technology.
Amada Corporation ในญี่ปุ่นนะก็ได้ฟ้อง Bergen นะครับว่าขโมยเทคโนโลยี ของเขานะ
But by then, Bergen was already huge, and Amada lost its case.
แต่ก็นั่นแหละ Bergen นั้น ใหญ่นะครับ แต่ Amada ก็แพ้คดีไปนะครับ
That was the last obstacle between Bergen and world domination. And thanks to them, the USA
ตอนนี้ อเมริกาก็เป็นประเทศมหาอำนาจไปทั่วโลกแล้วนะ
is now the global superpower. In 2040 AD,
ในปี 2040 นะครับ
the world's remaining economic concerns ratified the new Geneva Convention.
เราก็ได้สัตยาบัน ลงนามนะครับ
One of the most controversial parts of it was Clause 21,
สนธิสัญญาเจ นีวารูปแบบใหม่
which banned research into robots that could pass for human,
นะ ในมาตรา 21 เขาบอกว่าห้าม
or hollow children, as the media called them.
วิจัยหุ่น ยนต์ที่นำไปสู่การเป็นมนุษย์นะครับหรือ
40 years later,
Hollow Children นั่นเอง
Hollow Child attacked Bergen's headquarters in the USA.
40 ปีต่อมา Hollow Child ก็ได้โจมตี
He didn't just fool the humans.
สำนักงาน ใหญ่เบอร์เกนนะครับ
He seemed to have no idea he was a robot himself.
ไอ้พวก Hollow Child เขาก็คิดว่าตัวเองเป็น มนุษย์นะทั้งที่จริงว่าไม่เลยนะครับ
I'm Sergeant Dan Marshall. I work for the IRTA,
แดนมาเชลก็ทำงานให้กับ
International Robotics Technology Association out of Geneva.
IRTA นะ งาน
The IRTA set up a global task force called Rust Crew
อดิเรกก็คือขายบุหรี่มาโบโล IRTA ก็ได้ จัดตั้งกองกำลังพิเศษขึ้นมาที่เรียกว่า
to deal with breaches of the convention,
Lust Crew นะครับ
especially Clause 21.
เพื่อมาจัดการกับปัญหาเกี่ยว กับมาตรา
We've got full support from the U.S.
21 นะ
military, which is where I used to work anyway. Some things never change. And that's how me
บางสิ่งไม่มีวันเปลี่ยนนะ ครับ
and my partner Bo ended up in Japan. Because the U.S. suspects the Hollow Child who turned up in America was made by Yoji Amada,
เพราะ USA คาดว่า Hollow Child นั้น ถูกสร้างมาโดยโยจิอามาดะนะครับ
legendary robotics genius and the founder of Amada Corporation.
เป็นผู้ก่อตั้งอามาดะนะ แล้วก็มี พรสวรรค์
We're here to arrest Amada and take him to Geneva at any cost.
ใน การผลิตในการสร้างหุ่นยนต์ด้วย นะ
That means we get to knock out any scrapheads that try to stop us along the way. I sure hope they try.
Chapter 2 Yearn and Refuge นะครับ Yearn for Refuge นะ
Right. We split the two teams from here onwards.
เอาละ เราจะแยกกันเป็น 2ทีมนะ
One in the front,
คนหนึ่งไปข้างหน้า
one bringing up the rear.
คนหนึ่งอยู่แถวๆ
At least one team makes it through should the worst happen.
นี้นะ
Yeah, well, I don't like hanging back, so I'll take point.
โอ้ฉันไม่ชอบอยู่แนวหลังด้วยนะงั้นฉันรับแนวหน้าเอง
Might I remind you,
ฉัน จะให้ทวนความจำหน่อยนายหน่อยนะว่าฉันเป็นผู้บังคับบัญชาที่
I'm in command here.
นี่นะ
I expect pulling rank would benefit your attitude.
แต่ฉันก็ไม่คาดหวังว่าการดึงอันดับ
So,
จะเป็นประโยชน์ต่อทัศนคติของนายนะ
what do you fancy for your team, Sergeant?
โอเค เดี๋ยวเราต้องเลือกนะ ดูเหมือนว่าชาลีกับแดงไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะ เรื่องของ ยศนะ <coughs> ระดับยศนะ อ่ะ ไปเจรจากันหน่อยดิ เรามาคุยกัน แบบพี่น้องกันหน่อย เอ้ยไม่ใช่ เรามาคุยกันแบบฉันมิตรกันหน่อย เรื่องยศไม่เกี่ยว เอาละเชลด้วยไป
All right, let's go. Our contact is waiting.
โอเค ดูเหมือนผู้ติดต่อกำลังรออยู่นะ
He's rather chipper, what, old boy?
<laughs> And what if we get busted by some scrapheads again?
Shoot them.
แล้วถ้าเราถูกจับ จากไอ้พวกเศษ
That's what you Yanks are best at, isn't it?
เหล็กอีกอะ ก็ยิงมันสิ
Huh. See? He's not so bad.
อ่ะโอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ <coughs> พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ